มึง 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 อื้อหือ มาจ้ะพี่น้อง ถึงเวลาแล้วนะคะ ยกครกดำตามเคยหมู่เจ้า เบิ่ง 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 หมึก หมึก หมึกจ้า หมึก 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 มื้อนี้หมึกหมู่เจ้า หมึกคักๆ หมึกแน่ๆ นะคะ มา มากินนำกันแซ่บๆ ขวดครกให้ฟังก่อน โอเค มาเลยจ้า หมู่เจ้า เห็นบ่ค่ะ หน้าตาน่าทานบ่จ้า มาเด้อ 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 กินนำกันแซ่บๆ มา มา บ่เว้าหลาย ยายห่างแล้ว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ มาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะ มา มา มื้อนี้มาพากินอีกแล้วหมู่เจ้า นี่คือตำปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกล้วนๆ เลยหมู่เจ้า ข่อยชำแหละเรียบร้อยแล้วก็เฮ็ดเป็นวิ่งวิ่งวิ่งนะคะ ทุกคนค่ะ อันเป็นแน่บ่เป็นแน่กะเบิ่งหัดเฮ็ดอยู่นะคะทุกคน เพราะว่าการเฮ็ดตัวนี้เนาะ ใจเย็น ใจบ่เย็นพอกะบ่ได้กินนะคะ ได้กินแต่ว่ากะสิบ่ออกมาหน้าตาดีนั่นเองเนาะค่ะ มา บ่เว้าหลายยายห่างนะคะ ผักมีสี่ใบกะสิมีผักตัวนี้นะคะ ข่อยลืมชื่อตลอด บ่ต้องเว้าหยังหลายนะคะ กินอย่างเดียวเนาะ เพราะว่ามีให้กินก็กินนะคะ บ่มีให้กินก็บ่กิน <laughs> แล้วก็สลัดนะคะทุกคน สลัดหนีจากอันความร้อนมาพ้อความเย็น <laughs> แล้วก็ลงท้ายก็คือ นี่คือหอมนะคะ แช่น้ำนอกน้ำแข็งไว้เนาะค่ะ เพื่อความเย็นแล้วก็ความกรอบความแซ่บนะคะ ลงท้ายก็คือนี่ล่ะหมู่เจ้า หน่อไม้ฝรั่งนะคะ ราดิสเนาะ แถมติดท้ายมาอีก มา มากินนำกันเลยจ้า ก่อนสิไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนำแน่เด้อจ้า สู่ผู้สู่คนค่ะนะ มา จวดอีกแล้วล่ะนะคะ ทุกคนค่ะ ขอแซมเปิลด้วยขนมจีนนะคะ มุ่นอุ้ยปุ้ยนะ <laughs> ต้มบ่เบิ่ง ก็ได้กินขนมจีนมุ่นอุ้ยปุ้ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหมู่เจ้า จั่งซี้เลย เลิศ เลิศมาก น้ำนัวๆ นะคะ จั่งซี้เลย เฮ็ดจั่งซี้แซ่บ กรอบด้วยนะคะ รีเฟรช คักหลาย มื้อนี้ตำเน้นๆ คือปลาหมึกนะคะ วิญญาณมะกอนะคะ หรือว่าวิญญาณมะหุงนั่นเองเนาะ มันเลิศทุกคน กินได้บ่ได้ก็ต้องกิน เจ้าของเฮ็ดกินเอง อื้อหือ บ้านหลังนี้กินง่ายนะคะ กินไม่ยากเลย หาช้อนเพื่อสิซดมาเจ้า มะเขือเทศนะคะ บ่ต้องไปฝานไปหยังมันเลยนะคะ ทำมะเขือเทศน้อยๆ จั่งซี้หมู่เจ้า ลูกเล็กๆ นะคะ ทิ้งลงครกตำเลย อื้อหือ แซ่บมาก แซ่บเกินหน้าเกินตามื้อนี้หมู่เจ้า เบิ่ง ซดจั่งซี้หมู่เจ้าเอ้ย จั่งซี้เลย เห็นบ่ อื้อหือ จี๊ดจ๊าดมาก มะนาวเป็นลูกนะคะ มะนาวลูกใหญ่ๆ หมู่เจ้า ถ้าซื้ออยู่บ้านเฮา มวยบ่แน่ใจว่าราคาเท่าใดนะคะ ดูความหนาความใหญ่ของเขา อื้อหือ หน่อไม้ฝรั่งนี่สะดุ้งน้ำร้อนนะคะ น็อกน้ำเย็น สีจะสด เห็นไหมคะ สีสวยแล้วก็คงความกรอบนะคะทุกคน มึงดู อย่าคาแต่เบิ่งกัน มา ฟ้าวมา หมู่เจ้า กินนำกันแซ่บๆ อื้อหือ เผ็ดบ่ เบิ่งสีสันเอา เผ็ดวัวตายควายล้มนะคะวันเนี้ย แต่ว่าเพื่อความสะใจนะคะ เพื่อความแซ่บจัดไป จังซี่เลยค่ะ อื้อหือ อยู่ทางนี้อยากกินอิหยังก็ได้กินอยู่นะคะ แต่ว่ามีเงินซื้อกิน หวานมาก กินหยังกินบ่ค่อยเบิดดอกหมู่เจ้า บ่แม่นหยังดอก ข้อยมีเลขาซอยกิน มันเป็นคนที่มักกินเพื่อความอร่อยนะคะ กินเพื่อความอร่อยจริงๆ แล้วก็เน้นทั้งผักทั้งหมี่เนาะค่ะ ผักสีเขียวนะทุกคน สายตา ราดิชบำรุงหัวใจนะคะทุกคน บำรุงเลือด ดี เผ็ด ข้อยบ่กินนำคุณเจ้าบ่โดนเด้อ เพราะว่าคุณสามีถ่านะคะ ก็สิได้นั่งกินนำกันกับลาว จั่งซี้ล่ะ หมู่เจ้า เลี้ยงใส่กันจนเคยโต เมียกินหยังกินนำได้นะคะ ดีอย่างหนึ่ง แจ่มเลยหมู่เจ้า นี่ลาวมักมักเด้อนี่ ตำมะเขือเคียเนี่ย ให้ลาวกินซื่อๆ นะคะ ตำคือตำกับเฮาสิเฮ็ดส้มตำนี่แหละ แต่ว่าตำแต่เขือเทศน่ะให้ลาว แล้วลาวก็สิไปหาขนมปังมากินต่อ กินกับน้ำส้มตำจั่งซั้น แปลก ฝรั่งกินได้เบิด ทีแรกก็ว่าลาวสิบ่กล้ากินนำ เอาไปมา ยิ่งอยู่ด้วยกันนาน กินเป็นหมด โอเค ผู้เจ้า ถ้าดูแล้ว เดี๋ยวสิว่าให้ข้อยอีกครับ เบิ่ง เหงื่อสัดเลยหมู่เจ้า เผ็ด ความเผ็ดนะ แต่ว่าลาวก็กิน เนาะ มากินตำยั่วๆ แล้วนะคะ ก็สิพากันไปกินหลังไมค์ต่อนะคะ กับคุณชายนะคะ ทุกคนค่ะ จังไดก็ตามนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ อยู่รอดปลอดภัย แล้วก็เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกคนเลยเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ที่มารับชมรับฟังกันนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า อย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนำแน่เด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้า มื้อนี้ขอตัวละค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไปแล้ว